นี้เราจะพาไปดูการติดตามช่าง วันนี้เราจัดส่งที่แถวไร่ขิง 42 นครปฐม ที่กำลังประกอบอยู่นี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ของบ้านนะคะ ขนาดจะอยู่ที่3คูณ4เมตรกันเลยทีเดียวสำหรับชุดห้องนอนใหญ่สามารถใช้งานได้ภายใน 1 วัน ใช้เวลาประกอบสินค้า 3-4 ชั่วโมง คุณลูกค้าก็สามารถใช้งานชุดห้องนอนนี้ได้เลยค่ะ ชุดนี้เป็นงานไม้ E1 ไม่มีกลิ่นไม่แสบตา ในการขึ้นประกอบนั้นทีมช่างใส่ใจทุกรายละเอียด แม้กระทั่งความสะอาดของพื้นบ้านลูกค้า เราจะไม่ให้มีรอยเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าหลังจากเสร็จแล้วจะเป็นยังไง จากห้องเปล่าๆแบบนี้ที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไร อาจจะดูเรียบง่ายเกินไป มาเติมเต็มด้วยชุดห้องนอนของร้านเราสิคะ และนี่เลย สวยงามมากสำหรับรุ่นนี้ น้องโรมิโอ สีครีมตัดฟ้า สวยงามไม่เหมือนใคร หัวเตียงจะเป็นงานเบาะและด้านข้างจะมีตู้ข้างเตียงพร้อมไฟสามารถอ่านหนังสือได้ และตู้เสื้อผ้านั้นสามารถโชว์ของได้นะคะ ในช่องตรงกลางมีไฟดาวไลท์ให้ในตัว และจะบอกว่าตัวนี้เป็นงาน soft close ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับสาย F เสื้อผ้าจุเสื้อผ้าได้เยอะมากสำหรับตู้เสื้อผ้าตัวนี้ และสำคัญอยู่ตรงตัวแป้น เพราะความอลังการนี้ที่ไม่เหมือนใคร หวังว่าชุดนี้จะเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ